นำเสนอโดย Man City Fan Thailand WELCOME DOKU! อย่างเป็นทางการ แมนซิตี้ประกาศสอยเฌเรมี่ โดกู จากแรนเสริมแกร่ง เฌเรมี่ โดกู สตาร์ทีมชาติเบลเยียม เปิดตัวในฐานะแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อย หลังย้ายมาจากแรนด้วยค่าตัวกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวเฌเรมี่ โดกู ปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมที่ย้ายมาจากแรนอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดกูจะรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนเรื่องค่าตัวการย้ายทีมไม่มีการเปิดเผยแต่ Sky Sports สื่อชั้นนำเมืองผู้ดี ระบุว่าดาวเตะจอมพริ้ววัย ยี่สิบเอ็ด ปีซบเรือใบสีฟ้าที่ราคา ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท นี่คือวันที่ดีมากๆสำหรับผมทั้งในโดยส่วนตัวและในแง่ของอาชีพ โดกูซึ่งได้สวมเสื้อแมนซิตี้หมายเลข สิบเอ็ด เปิดใจ แมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ดังนั้นการได้มาอยู่กับพวกเขาถือเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับผมและครอบครัวของผม ผมยังเด็กและยังต้องเรียนรู้อีกมาก เพราะฉะนั้นการได้ร่วมงานกับเป๊ป กูดิโอลาและได้เคียงข้างกับบรรดานักเตะระดับโลกที่นี่จะช่วยให้ผมเก่งขึ้นอีกแน่นอน ซึ่งผมมั่นใจมากๆในเรื่องนี้ ฤดูกาลก่อนมหัศจรรย์มากๆ การคว้าทริปเปิลแชมป์ถือเป็นสิ่งที่ทำยากสุดในวงการฟุตบอล แต่พวกเขาก็ทำได้ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันตื่นเต้นมากแค่ไหนที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆ ที่จะได้เริ่มต้นกับทีมนี้ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะสามารถสร้างความสุขให้กับแฟนๆที่นี่ได้ สำหรับโดกูถือเป็นการเสริมทัพรายที่ สาม ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากมาเตโอ โควาซิชและยอสโก กูดิโอ งานนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนเหลืออีกหนึ่งราย ยังไงก็ขอต้อนรับนายสู่ทัพเรือใบสีฟ้านะโดกู กล้าพอไหม เออร์ลิงฮาแลนด์กล้าเปล่า นักวิ่งสาวสุดสวยท้าประลองความเร็ว งานเข้าแบบไม่รู้ตัวซะแล้วสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อโดนอาลิกา สมิธนักวิ่งสาวสุดสวยชาวเยอรมันท้าประลองความเร็วระยะ สี่ร้อย เมตร โดยก่อนหน้านี้เธอเคยชนะนักเตะดังของทีมบูรุเซียดอร์ทมุนด์แบบสบายๆมาแล้ว ชมิดเจ้าของเหรียญทองวิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ระดับเยาวชนยุโรป สอง สมัย ซึ่งปัจจุบันมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี จะเป็นนางฟ้าแห่งวงการกรีฑาจากความสวยของเธอ ซึ่งมีผู้ติดตาม ไอ จี มากถึง สี่จุดสาม ล้าน follower และมีสถิติส่วนตัวที่ดีที่สุดในการวิ่ง สี่ร้อย เมตร ด้วยเวลา ห้าสิบสองจุดหนึ่งแปด วินาที ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เธอเคยได้รับการยกย่องจากนิตยสารของออสเตรเลีย ฉบับหนึ่ง ให้เป็นนักกรีฑาที่เซ็กซี่ที่สุดมาแล้ว แถมเคยเป็นคนออกแบบโปรแกรมรักษาความฟิตให้กับนักเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกด้วย จึงทำให้เธอเคยประลองความเร็วระยะ สี่ร้อย เมตร กับมาร์ช ฮุมเมอร์ โดยมียอดวิวในโซเชียลมีเดีย ห้าจุดเจ็ด ล้านวิว ซึ่งปรากฏว่าเธอชนะแบบไม่ยาก กระทั่งล่าสุดสื่อนอร์เวย์ได้สอบถามเธอถึงการวิ่งแข่งกับฮาแลนด์ซึ่งถือเป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งในระดับต้นๆของวงการ และเป็นเจ้าของสถิติกระโดดไกลสำหรับเด็กอายุ ห้า ขวบมาแล้ว เธอจึงตอบว่าพร้อมประลองกับดาวยิงทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในระยะ สี่ร้อย เมตร ฉันไม่รู้เหมือนกัน บางทีฉันคิดว่า สี่ร้อย เมตร โอเค แต่ สองร้อย เมตร อาจยากกว่าสำหรับฉัน แต่ฉันยินดีที่จะแข่ง ชมิดเอ่ย ฉันไม่รู้ ฉันต้องไปถามเขา แต่ฉันพร้อมเสมอ ดังนั้น ฮาแลนด์ หากคุณพร้อมแข่ง ฉันก็ยินดี มาดูกันว่าใครจะเร็วกว่า งานนี้ ฮาแลนด์ก็ถูกสาวสวยอย่างชมิดท้าให้มาวิ่งแข่ง แล้วอย่างนี้พ่อจอมมารบูของเราจะเอายังไงล่ะครับ แล้วแฟนๆคิดว่าใครจะชนะหากทั้งสองวิ่งแข่งกันจริงๆแล้วก็ เกือบไม่ได้ไปต่อ ขายปลาท่าจะรุ่ง ยอสโก กูดิโอ รับฝีเท้าห่วย เกือบเลิกเล่นฟุตบอล สื่อลูกหนังเผย ยอสโก กูดิโอ ปราการหลังค่าตัวแพงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกือบล้มเลิกความคิดที่จะยึดอาชีพนักเตะ โดยเตรียมหันไปขายปลาในตลาดกับคุณพ่อแทน ด้วยความรู้สึกสงสัยในความสามารถเชิงลูกหนังของตัวเอง กูดิโอ กองหลังทีมชาติโครเอเชีย สร้างชื่อกับอาร์แบไลซิกในเมืองเบียร์ได้อย่างยอดเยี่ยม กระทั่งถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกดึงตัวเข้าสังกัดในซัมเมอร์นี้ ด้วยราคา เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท อย่างไรก็ดีก่อนจะก้าวขึ้นมายึดอาชีพนักเตะได้เหมือนทุกวันนี้ อี เอส พี เอ็น เผยว่ากูดิโอเกือบล้มเลิกความตั้งใจในวัยเด็กไปแล้ว เนื่องจากรู้สึกว่าอาจไม่มีความสามารถมากพอที่จะค้าแข้งและเตรียมหันไปขายปลาในตลาด กูดิโอกระเสือกกระสนที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของดินาโมซาเกร็บและคิดที่จะเลิกเล่นฟุตบอลเพื่อหันไปขายปลาในตลาดกับพ่อ อย่างไรก็ดีเขาตัดสินใจเล่นฟุตบอลต่อหลังจากเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขียนข้อความกระตุ้นเขาด้วยคำว่าความสำเร็จ วินัย สโมสรชั้นนำและทำงานหนัก สื่อเจ้าดังเปิดเผย จนในที่สุดกวาร์ดิโอก็ได้เข้าไปอยู่ในทีม อะคาเดมี่ของดินาโมซาเกร็บก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และได้ย้ายเข้าสู่อาร์เบไลซิกในเวลาต่อมา โดยในปี สองพันสิบเก้า โค้ชทีม อะคาเดมี่ของดินาโมซาเกร็บถึงขนาดลั่นวาจาว่าหากเขาไม่ได้เป็นตัวจริงของทีมชาติโครเอเชียตอนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีก็สมควรมีคนเข้าคุก ซึ่งปรากฏว่ากวาร์ดิโอได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ขณะมีอายุ สิบเก้า ปีทำศึกยูโรปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ปราการหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสะสมแชมป์ใบแรกของเขากับซิตี้ได้แล้วจากการคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพด้วยการดวลลูกจุดโทษชนะเซบียา และนี่ก็เป็นเส้นทางอาชีพของยอสโก กูดิโอที่ครั้งหนึ่งเกือบล้มเลิกการเป็นนักเตะไปซะแล้ว ผนึกกำลังโรนัลโด อย่างเป็นทางการอัลนาเซอร์คว้าอเมริกลาปอกเปิดสัญญาไปผนึกกำลังกับคริสเตียโนโรนัลโดและซาดิโอมาเน่ อเมริกลาปอกลาแมนซิตี้ไปซบอัลนาเซอร์เรียบร้อยพร้อมเซ็นยาว สาม ปีค่าตัวราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียประกาศยืนยันคว้าตัวอเมริกลาปอกปราการหลังทีมชาติสเปนมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมลาปอกเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์เป็นเวลา สาม ปีหรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ค่าตัวอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ส่วนค่าเหนื่อยคาดว่าตกอยู่ปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท กองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีประสบความสำเร็จอย่างสูงกับทัพเรือใบสีฟ้าในยุคของกุนซือเป๊ป กูดิโอลาหลังจากย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบาเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย คาราบาวคัพ สาม สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัย อย่างไรก็ตามจากการที่แมนซิตี้ดึงยอสโก กูดิโอปราการหลังชาวโครเอเชียมาจากอาร์เบไลซิกในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้โอกาสลงสนามของลาปอกลดน้อยลงไปด้วย และส่งผลให้นักเตะต้องหาทีมใหม่เพื่อที่จะได้ลงเล่นมากขึ้น ทั้งนี้ลาปอกจะได้ผนึกกำลังในทีมอัลนาเซอร์ร่วมกับคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์โปรตุเกส ซาดิโอ มาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัล มาเซโล โบโซวิชและอเล็กเตเลสเพื่อนร่วมพรีเมียร์ลีกอีกด้วย งานนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียกว่าวันนี้ก็คงลาขาดกับลาปอกแล้วนะครับเรือใบ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน